สวัสดีค่ะอ่าเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับครูเอมอีกแล้วนะคะ ก็ก็อยู่กันเรื่องการเขียนคำขวัญเหมือนเดิม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ อ่าไปดูกันเลยค่ะ ความหมายของคำขวัญนะคะ ก็คือถ้อยคำข้อความหรือบทกลอนสั้นๆนะคะ เพื่อให้จำได้ง่ายครูเอมก็ยกตัวอย่างคำขวัญวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ คำขวัญว่ารักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดินนะคะ ความสำคัญของคำขวัญนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้เตือนใจ ชักชวนจูงใจคนในสังคมให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ครูแอมก็ยกตัวอย่างคำขวัญต่อต้านยาเสพติดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ มุ่งมั่นแก้ไขกระจัดภัยยาเสพติดค่ะ องค์ประกอบของคำขวัญนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามส่วนนะคะ หนึ่ง ความมุ่งหมายหรือแนวคิด สอง นะคะ ข้อความหรือเนื้อหา สาม นะคะ ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ลักษณะของคำขวัญที่ดีนะคะ หนึ่ง นะคะ มีเจตนาที่ดีต่อผู้ฟัง ผู้ปฏิบัติหรือผลประโยชน์ของส่วนรวม เช่น คำขวัญเชิญชวนงดการสูบบุหรี่ คำขวัญเชิญชวนให้ประหยัดน้ำนะคะ อย่างเช่นนะคะ ทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่า น้ำประปามีค่าต่อชีวิต ประหยัดกันสักนิดช่วยเศรษฐกิจได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีเป้าหมายชัดเจน เพียงเป้าหมายเดียว เช่น เพื่อให้เคารพกฎจราจร หรือเพื่อให้ช่วยรักษาความสะอาดของถนน ครูก็ยกตัวอย่างคำขวัญว่า ลดเสี่ยง เลี่ยงภัย ร่วมสร้างวินัย รักษากฎจราจร มีสติเมื่อใช้รถ รักษากฎเมื่อใช้ถนนนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมาย อ่า ช่วยชาติชุบชีวิตคิดสักนิดก่อนใช้พลังงาน น้ำไฟจะยังมีอยู่ถ้าทุกคนรู้และช่วยกันประหยัด นี่ก็เป็นคำขวัญเกี่ยวกับการลดใช้พลังงานนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ไพเราะสัมผัสคล้องจองมีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟังให้จำและปฏิบัติตามนะคะ อ่า อย่างเช่นฉลองกับเพื่อนอย่าเลื่อนวันแม่ไม่มีข้อแม้พาแม่ไปเที่ยวนะคะ ความกตัญญูรู้คุณขอบุญนี้ส่งให้จากใจลูก อ่า ก็คือคำขวัญเกี่ยวกับวันแม่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนคำขวัญก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ หนึ่ง การเขียนแบบคำคล้องจองก็คือการเขียนที่ใช้สระเดียวกันหรือสัมผัสเดียวกันนะคะ สองนะคะ การเขียนคำขวัญแบบร้อยกรองก็คือการเขียนคำตามแบบบังคับของคำประพันธ์ชนิดนั้นๆ อย่างเช่นโครงฉันกาบกรนั่นเองนะคะ การเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้ว คือการเขียนคำขวัญที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะโดยไม่มีข้อบังคับในการ สัมผัสเอกโทเขียนง่ายนะคะ หลักการเขียนก็จะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดข้อนะคะ หนึ่ง ใช้คำสั้นกระทัดรัดมีความหมายลึกซึ้งใช้คำตั้งแต่สองคำขึ้นไปแต่ไม่ควรเกินสิบหกคำนะคะ สามารถแบ่งวรรคได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่วรรคค่ะ สองนะคะ เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมายมีการแสดงความคิดของเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างชัดเจนหรือที่เรียกว่ามีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว ว่าจะให้ผู้ฟังผู้คิดผู้ปฏิบัติเนี่ยเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ สามนะคะ มีการจัดแบ่งจังหวะของคำที่สม่ำเสมอทำให้สามารถจดจำได้ง่ายนะคะ สี่นะคะ มีการเล่นคำ การเล่นเสียงสัมผัส และการใช้คำซ้ำมีพลังโน้มน้าวใจค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เป็นคำตักเตือนหรือแนะนำให้ปฏิบัติในทางที่ดี ข้อที่หกค่ะ ต้องรู้ว่ากลุ่มผู้ใช้คำขวัญเป็นกลุ่มใด หากเป็นคำขวัญวันเด็ก ต้องเขียนให้ง่ายกว่าคำขวัญผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขวัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำขวัญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ร่วมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม อ่า ต่อไป อ่า ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างคำขวัญวันครู ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาตินะคะ อ่า ต่อไปเป็นคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ เลิกสูบลดเสี่ยงคุณทำได้นะคะ อ่า เป็นคำขวัญวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ อันนี้ของปี หกสาม นะคะ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยา พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งวัตกรรมนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอ็มก็ขอจบ คำขวัญนะคะ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูเอ็มก็ขอสวัสดีค่ะ